เขาสุกเต็มทงแล้วพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามเบิ่งหน้าแล้วก็สิไป หาไรหมองนะบ่ได้กินแรงมื้อนี้ สบายดีพี่น้องปอปลายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องยามแรงพี่น้อง มื้อนี้บ่มีแนวกินแรงเลยสิไปหาไล่มองอยู่ทงหน้านะอยู่หน้าลุมเฮาพุ่นแหละว่าเฮาสิไล่หรือบ่ไป บ่เพชรมาผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้ บ่มีแนวกินก็เลยสิไปหาไล่มองไป ขี่รถจักรไปทุกคนเลย แน่ เขาเขาก็ซุกกันทุกคนเลย อันนี้เขาเฮาทางนี่ เขาเฮากับตัวซุกแน่ตัวบ่ซุกแน่นะ โอ้ขามน้ำแล้ว โอ้ยทางยาก ฮึบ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 เอาเอาเอา ฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้วผม ได้ยินเสียงว่าห้องโอ้ นะ อืมไก่ขึ้นมากินเขาวกินน้ำชอ ชอ ไก่เขา เหมือนไก่เฮาได้ มาหาหลอกกินเขานี่นะ ไก่เขาบริคัง อืมเขาเขาซุกเบิดแต่เขาตุ้งเรืองแม่นะเขา ไปทุกคน ไปลุยกัน ว่าสิไปจะได้ นี่ มองเฮากับ สามเฮา ไปเบิ่งว่าสิ ถึกหรือบ่นะพอได้กินแล้ว ฝนก็มาเลย กี่เพื่อลำปื้ออยู่ ว้ายสิได้หลายไปได้เดบาท ฝนก็มาแห้งแล้วพวก ถ้าคนแห้งดำขึ้นหมดอยู่ เฮ้ย ตอนนั้นรักเครือข่ายเขากำลังเฮ็ดใหม่ในบ้านเขาเห็นบ่ทุกคนเลย ผู้ รักเครือข่ายเขาเฮ็ดใหม่ เขากำลังเริ่มเฮ็ดแหละ ใกล้สิแล้วแหละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ที่ได้ตั้งเครื่องแล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะ นี่เขาสิใส่รัดคอมันนี่ ใส่เอาปลาซิว หาบ่ได้นะ นี่ทุกคนมองเฮา สั้นๆนะมองเฮา ไปไปลุยกัน ฟ้ากับห้องมืดครึ้มมาเลย อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็ พ้นคุมคุมอยู่ <laughs> เจ้าผ่าจะปลาหัวกับจักนะ <laughs> ตอนนี้ก็ใส่แล้วเลยเลย เขาก็สิไปเริ่มย่างแต่ผลมาแหละ เพราะว่าย่างเบิ่ง แล้วมันจะเป็นจะไดนะ มันจะถือหรือบ่โอ้ปลาซิวลังลงผลฟ้าซิวลังลงหลุมโอ้ ปลาอี ปลาซิวลังลงแต่พี่ ยั่วยั่วมึงยานี่ เดี๋ยวจะตีงน้ำเท่านี้ ให้มันขึ้นเถอะ ไล่เตะน้ำไปเลย ถืออยู่ถืออยู่ นี่ มันอยู่มันอยู่ทุกคนเลย เอาแล้วถืออยู่เว้ย นี่ มันเลย มันเลยมันเลย นี่ดิ มันอยู่มันอยู่ทุกคน อืมสิได้แต่ปลดปลาซิวเป็น นี่เขาใส่รอบแรกอะไรซ้ำนี่ โอ้เขาสิย่างไปใส่ ใส่แถวในน้องถึงอีกมองพะแยง พ้นก็สิตกเลยห้องพับพับทุกคนเลย โอ้ หมดคึมมาเลย ไปพี่น้องไป เขากลางไว้แล้วบางอย่างเขาก็ไล่เบิ่งฝนก็สิตกแล้วพู มืดมาเบิดแหละทางบ้านเขาสัก มืดปัดแหละ ฝนสิตกห้ามบุญจึงเหือพี่น้องเอ้ย มืออื่นบุญจึงเหือ อ๋อหยุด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 ถือถืออยู่ถืออยู่ มึงท่าทางถืออยู่ เลยสิขออนุญาตเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นี่นี่ เบิ่ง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 ก่อนถือร้ายอยู่บ่ เบิ่งหน่อยพี่น้องเบิ่งก่อนถือร้ายอยู่บ่ โอ้ยถือร้ายอยู่โอ้ถือร้ายอยู่ นี่เห็นบ่ ถืออยู่ถืออยู่ พอได้ขวาพอได้ขวานี่ อ่าถืออยู่พี่น้อง ขอเก็บก่อน ถืออยู่ถืออยู่พี่น้อง พอได้กินพอได้กิน อ่ะทุกคนเลย ฝนก็ตกฟ้าก็ฮ้องฝนก็สิตกแหละ เท่าไหร่ก็บ่หลายปานใดนี่ นี่ บ่หลายปานใดทุกคนเลย <laughs> ฟ้าฮ้องแห้งทุกคนเลย เฮาเลยย้าน <laughs> ย้านฟ้าผ่า โอ้ยบ่ได้ตัวไผดอกย้านฟ้าผ่าก็ได้ บ่ได้สัญญากับไผไว้ดอกแต่ว่าย้านซื่อๆฟ้าครึ้มแห้ง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ได้สิเมื่อก่อนบัดนี้ <laughs> ปลาซิวก็บ่ค่อยไหลไปได้ ไหลซ้ำพอได้ขัวนี่แหละ โอ้ที่จริงมันก็ลายอยู่ทุกคนเลย ซิวก็ได้ แต่ว่าเฮาย่านฟ้าฟ้าฟ้าห้องถ้าว่ามันมีในน้องก็สิไปกลางในน้องอีกนะคันบ่มีเฮาก็สิมาเลยทุกคนเลย ไปลงขี้ต้ม ไปย่างเมื่อกัน ฟ้าห้องเพิ่มเพิ่มอยู่ โอ้แหล่แหล่มาแล้วเพื่อแห้งอืมมึงเนี่ยทุกคน ปลาซิว มันขอนเขาเอาบ่เบิดเบิ่งเขาสิลองเก็บเบิ่ง ไปทุกคนเมื่อวะนี่ <laughs> ค่ำเลย เดี๋ยวเขาย่างปลารถเขามาสิย่างเมื่อเขาลืมว่าเขาขี่รถมาโอ้ย เกือบปลารถทุกคนเลยไปเมื่อเมื่อเมื่อวันนี้ค่ำเลยแหละ ได้พอแล้วขัวอยู่ โอ้ย บ๊ายบายทุกคนเลย <laughs> มาอัปเดตซื่อๆช่วงนี้ยอดวิวตกมาอัปเดต หากินแลง หาปลาซิวกินแลง บายทุกคนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ฮอดรถล่ะ โอ้มืดตึ๊บเลยท่านน่ะ